ดูฮะหน้าอกครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review อี พี ที่ เก้าสิบห้า กันแล้วนะครับ <laughs> แล้ววันนี้นะครับ อย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะฮะ เพราะว่าผมมี special figure นะฮะ ซึ่งเพิ่งลงตู้คีบในประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจาก Domestic kanojo หรือ Dome Kano tachibana hina นั่นเองครับ
情があるのよ。ドメスティックな彼女。
และฟิกเกอร์ special ซึ่งผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะฮะ คือเจ้าตัวนี้ครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ ซีรีส์ทั้งหมด สิบสอง ตอนเนี่ย ของ Domestic kanojo เนี่ย หรือ Dome Kano เนี่ย ก็เป็นซีรีส์รักโรแมนติก ระหว่างพี่กับน้อง น้องคนละแม่คนละพ่อ อะไรก็ไม่รู้ครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์ที่ผมได้มานะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพี่สาวนะครับ ของนางเอกนะฮะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ tachibana hina นั่นเองครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์นะฮะ ตัวพิเศษจากค่าย furyu นะฮะ ซึ่งผมได้มาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว สุดยอดเลย เรามาดูรายละเอียดของกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้าน่าจะเห็นเลยว่า tachibana hina นะ ในชุดที่เป็นแบบว่า เหมือนเป็นชุดนอนแต่ไม่ได้นอน และด้านหัวจุกเนี่ย เหมือนจะเป็น <laughs> คราบช็อกโกแลตนะฮะ อ่า และด้านบนเนี่ยจะเขียนว่าเป็นตู้คีบนะครับ แล้วก็เป็นชื่อเรื่องนะครับ โดเม kanojo นะฮะ อ่า ดูด้านข้างครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของตัวฟิกเกอร์นะครับ เป็นแบบมุมข้างๆนะครับ แน่นอนว่าค่าย furyu เนี่ย เขาทำกล่องสวยมากเลยนะฮะ และเป็นกล่องขนาดใหญ่นะฮะ แม่ แกะเลยดีกว่ามั้ง แล้วขอนอนลงอีกเช่นเคยครับ เฮ้ย สวบ สวบ ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นกล่องกระดาษลังนะฮะ กันกระแทกอีกหนึ่งชั้นนะครับ สวบ สวบ อู้นี่ฮะ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ไม่ได้แกะเลยนะ ผมจะรีวิวไปพร้อมกับทุกคนตอนนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ <laughs> ฐานเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นสีแบบ เป็นกลมๆธรรมดาพื้นๆนะฮะ เป็นสีด้านนะครับ แต่รู้เลยว่ามันคือสีช็อกโกแลต เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ เรามาดูที่ตัวฟิกเกอร์กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห คุณผู้ชม นี่ขนาดอยู่ใน bubble ยังแบบ คุณผู้ชมดูที่หน้าตัวละครครับ ปั้นออกมาได้แบบว่าได้อารมณ์อนิเมะมากเลยนะครับ ของฮินาจังนะฮะ โอ้โห แล้วก็ในมือเนี่ยถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นถ้วยนะฮะ ที่เป็นถ้วยเนี่ยใส่ช็อกโกแลตไว้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ชุดเนี่ยก็ทำมาได้แบบ โอ้โห แบบ เนียนมากอะ ดูขาครับ โอ้โห ขานี่จะเป็นรอยแบบเหมือนแบบอะไรนะ ช็อกโกแลต ดูบิกินี่ฮะ โอ้โห สวยงามมากนะครับ การปั้นออกมานะฮะ ดูขาครับ แล้วก็มีส้นสูงนะครับ ด้านหลังฮะ โอ้โห ก้นเนี่ยบอกเลยว่า เขาเรียกว่าก้นแบบ สวยมากอะ่ะ แล้วก็เป็นแบบบิกินี่คาดไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะ โอ้โห จะติดเหลืองไหมวะเนี่ย ติดก็ช่างมันเถอะ ผมอยากให้ทุกคนได้ดูครับ แล้วเรามาดูจุดสำคัญครับ ที่เป็นไฮไลท์นะฮะ ดูฮะ หน้าอกครับ โอ้โห ทำมาหน้าอกได้แบบ พูดตรงๆนะแบบ เซ็กซี่ แล้วก็แบบว่าดูแบบ เย้ายวนมากอะ่ะ ดูครับ คุณผู้ชมดูหน้าอกครับ โอ้โห เพิ่มความเซ็กซี่ให้เราแบบลุ้นๆด้วยการที่เอาช็อกโกแลตเนี่ยมาทาตรงตรงหัวจุกนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห งานดีมากอะ่ะ ฟิกเกอร์ลงตู้คีบนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหม โอ้โห สวยมากอะ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมา วางบนฐานกันหน่อยดีกว่านะครับ ไปผมจะเริ่มวางบนฐานเลยนะครับ โอ้โห ขอวางหน่อย สวบ นี่คุณผู้ชม โอ้โห ความสูงเนี่ยน่าจะประมาณเกือบเกือบสิบแปด สิบเก้า เซนติเมตรนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบงานออกมาปั้นได้สวยมากเลยนะครับ แบบว่าไม่ได้ดีเวอร์ แต่จัดว่าดีมากเลยนะครับ ที่ผมจะเตะของฟิกเกอร์ตัวนี้จะมีแค่ก็เหมือนกับฟิกเกอร์ทั่วไปนะครับ ก็คือรอยตัดตรงหัวนะฮะ ซึ่งแบ่งออกครึ่งหนึ่งก็เป็นเหมือนแบบเป็นประกบผมด้านหน้ากับด้านหลังนะ ซึ่งไม่ว่าจะแพงจะถูกยังไงก็จะมีรอยตัดตรงกลางหัวเหมือนกันหมดนะฮะ แต่ว่า เรามองข้ามไปเถอะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก แต่ว่ามันอยู่ที่คุณรักฟิกเกอร์พวกนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ แหมหล่อจริงๆเลยอะและนี่ก็คือฟิกเกอร์นะครับจากค่าย Fuuryu นะฮะ ซึ่งเป็น special figure จากเรื่อง Domestic no kanojo หรือว่า demoxkano นะฮะ กับฟิกเกอร์ตัวละครที่มีชื่อว่า tachibana hina นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho- onTv ด้วยนะครับ และสามารถเข้าไปพูดคุยกันสนุกสนานได้ที่ Facebook Fanpage Sho- onTv ได้เลยนะครับ หรืออยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรกันอีกนั้น ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่าง หรือไปขอกันได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Sho- on Review ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ รายการ Sho- on Review ครั้งหน้าผมจะนำของเล่นหรือของสะสมอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ แต่ติดเหลืองไหมวะเนี่ย